วันนี้พบกับ dr ในช่อง PhotoExe กันอีกแล้ว หรือว่าจะแย่งรายการเขาดี ฉันจะเอา Siren Head ตัวนี้ มาทดลอง นี่เพื่อน ทดลองได้ไหม เอาที่เอาสิฉันทดลอง เอองั้นก็ทดลองไปเลย เดี๋ยวเราฉีดสารวัคซีนไปก่อน แล้วไหนสารวัคซีนด็อกเตอร์อะ ทำได้ดีมาก เราอย่าให้เจ้า PhotoExe มันจับได้ก็แล้วกันนะ ไงไง ถ้าเกิดกินน้ำยาอันนี้ มันจะได้ถูกทดลองแน่ๆ <laughs> เอ๊ะเราสร้างบ้านเป็นแบบไหนนะ เราเลือกตามใจชอบก่อนเลยอืออ่า อ่ะ อืด อืดอืด อันนี้มันน่าจะกว้างพอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วแหละ อือ แล้วประตูไว้ไหนดี แล้วก็สร้างนี่เป็นกรง กรงนี้เอาแต่ล้ม เออกรงนี้ กรงนี้ อือ อ่ะเอาล้ม วัสดุก่อสร้างไม่ไม่เป็นไร อยู่กับผมการ์ตูนแคทในช่อง PhotoExe กันอีกแล้วยูฮู มาเลย นี่คือบ้านบ้านนี่ไงบ้าน อุตส่าห์สร้างบ้านมากับมือเนี่ย อุปกรณ์ก็ไม่มี ก็เลยต้องหากรงมา สร้างคาเมล่าเป็นกล้องก่อน สวัสดีครับทุกคน มา มาเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าอุตส่าห์ซื้อบ้านมากับมือเนี่ย เดี๋ยวออกไปซื้อบ้านก่อน ต้องการไลค์จากจากน้องๆทุกคน ท่านผู้ชมทุกๆคนพี่น้องทุกคนช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อน เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มัน Siren Head นี่นะโอ้โห นี่ Siren Head เฮ้ยแล้วทำไม Siren Head มันกลายเป็นแบบนั้นเนี่ย เออ ต้องต้องเป็น ต้องเป็น มันต้องต้องต้องเป็นฝีมือของ dr แน่นอนเลย เออ มาอือ แย่งอาวุธเออ โอ้ติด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 เออวิ่งอยู่กับพี่ กระสุนเติมได้ไม่อั้น เอากระสุน เติมก็ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้แผ่นดินไหว โอ้โห โอ้โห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  โอ้ megahorn แกเจอฉันหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ กระโดดเออเออ ฮ่าฮ่าฉันไม่ตายเพราะฉันเป็นอมตะ ฉันเป็นอมตะก็เลยไม่ตาย เสียงก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นอมตะ งำงำ เอ้ยไปไปโอ้ โห เราต้องใช้วิธีจัดการแล้วแหละมา เออ เออ อ่ะอ่ะ อ่ะ ต้องเจอปืนแดงของฉัน อือสำเร็จ เออ กว่าจะจัดการได้ กว่าจะจัดการเจ้า Siren Head ตัวนี้ได้มันอึดจริงๆเลยเนี่ย กระสุนตอนนี้เหลือ หก อกมันเท่าเดิมนี่นา กว่าจะจัดการได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ แปลงร่างเป็นไททันไททันการ์ตูนแคท